สวัสดีครับเพื่อนโจ้ยูทูบเบอร์ ความสุขบวกกับการท้าทายและการผจญภัย Happiness Challenge Adventure โจ้ยูทูบเบอร์ โจ้ยูทูบเบอร์ตอนนี้อยู่ที่ ชันเถร Waterfall เพื่อน มาครับมาครับ น้ำตกชันเถรตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี ครับผมฝากดูคลิปนี้ด้วยเพื่อน นะครับ จัดให้เลยครับกับคลิป
ปูเสือได้เลยนะครับ บริเวณลำธารล่างนี้นะครับ ปูเสือที่นะครับ
วันนี้ โจยูเปอร์จัดชื่อคลิปว่าสุดทางรักชันเถรมาครับมาครับ ชันเถร Waterfall ครับผม อ่ะอันนี้ผมเจอป้ายนะครับ ป้ายข้อห้าม 12 ข้อเหมือนเดิม 1. ไม่ให้อาหารสัตว์ป่า 2. ไม่เก็บสิ่งของธรรมชาติ 3. ไม่ตัดต้นไม้ 4. ไม่เล่นการพนัน
ไปน้ำตกนะครับขวามือ
5. ไม่ดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์
ไป50 เมตรนะครับ
6. ไม่นำสารเคมีอันตรายเข้าป่า
ส่วนท่านที่เอาอาหารมารับประทานนะครับ
ไม่ล่าสัตว์ป่า
ให้รับประทาน
8. ไม่ส่งเสียงดัง
ล่างนี้นะครับ
9. ไม่เผาป่า
ไปรับประทาน
10. ไม่นำสัตว์เลี้ยงเข้าป่า 11. ไม่ทิ้งขยะ และ 12 ไม่ขับรถเร็วเกินกำหนด โอเค นี่เป็น
แล้วเก็บ
ข้อห้ามของชันเถร Waterfall มาครับมาครับกับโจยูทูบเบอร์ขอบคุณครับ โอเค ตรงนี้ผมเจอป้าย ผมซูมให้เหมือนเดิมเพื่อน เราก็เจอเนินตะเถน50 เมตร หุบตะเถน200 เมตร น้ำตกชันเถน800 เมตร น้ำตกสี่หลัน 1,020 เมตร ทางไปน้ำตกเลี้ยวขวาเพื่อน จัดให้เลยครับกับชันเถน Waterfall มาครับมาครับ สุดๆไปเลยเพื่อน จัดให้เลยครับกับคลิปนี้ นะครับ นะครับ จัดให้กับโจ้ยูทูบเบอร์ครับ ฝากดูเพื่อนคลิปนี้นะครับ ผมจัดชื่อคลิปว่า ผมจัดชื่อคลิปนี้ว่า เดี๋ยวแป๊บนึงเพื่อน โอเค นะครับ สุดทางรักเพื่อน สุดทางรัก สุดทางรักชันเถรมาครับมาครับ เนี่ยตอนนี้ผมอยู่ที่แคมป์ล่าง โอเคครับ ดูครับ ตอนนี้คนเยอะนะครับ โอเคครับ จัดให้นะครับ สุดๆไปเลยเพื่อน คนเยอะนะครับ วันนี้วันอาทิตย์เพื่อน วันอาทิตย์ที่ 1 กันยายน
ท่านจะไปน้ำตกครับท่านต้องข้ามไปฝั่ง
2567 เพื่อน
ข้ามไปฝั่งโน้นเดินอีก50 เมตร
โอเคเพื่อน
เห็นน้ำตกนะครับ
โอเคครับ แคมป์ล่างเพื่อน เดี๋ยวจัดให้เลยครับ
ล่างนะครับให้รับ
ผมจะเดินทางขึ้นไปประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งเลยเพื่อน เราไปเจอกันที่ สี่หลัน Waterfall เพื่อนนะครับ
ชั้นที่1
กับคลิปสุดทางรักจันทร์เถรมาครับกับโจยูเปอร์ขอบคุณมากครับ
ตกของเรา
ดีน้ำเลยเพื่อน ชิวๆโจยูเปอร์ นะครับ สเต็ป Waterway เหมือนเดิมเพื่อน ครับ สุดทางรักชันเถรเพื่อนจัดไปครับ เป้าหมายโจยูเปอร์สี่หลัน Waterfall เพื่อน มาครับมาครับ รักจริงเพื่อนสุดๆไปเลย โอเคครับ เพื่อน ชันตาเถร Waterfall ผมจะเล่าให้ฟัง เป็นน้ำตกที่สวยมากนะครับ หน้าน้ำสวยสุดๆมาครับ รักจริงเพื่อน ชิวๆไปเพื่อน
ขวามือได้เลยนะครับ
จัดให้เลยเพื่อน ตอนนี้ผมใกล้ชั้นหนึ่งนะครับ
มองไปซ้ายมือนะครับ
มาครับมาครับ เนี่ยตรงนี้เป็นทางสามแพร่งเพื่อนแยกขวาก่อนถึงชั้นหนึ่งนะครับ ตรงนี้ผมเคยเดินขึ้นไปแล้วประมาณ100 กิโลเมตร ไปประมาณ100 เมตร ทีนี้คือว่ามันไม่มีอะไรเพื่อนคนเลยไม่เที่ยวกัน เส้นทางที่ไปคือทางนี้นะครับสวยจริงเพื่อนมาครับกับสี่หลัน Waterfall โจ้ยูทูบเบอร์ถึงครับ เนี่ยเด็กๆก็เล่นน้ำกันโอ้สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอเคเล่นน้ำหนูเล่นน้ำสนุกนะครับ โอเคครับสวัสดีครับโอเคครับ มาครับมาครับเพื่อน ชันตาเถร Waterfall วันนี้มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพื่อนผมบอกตรงเลย คราวที่แล้วผมมาเดือนที่แล้วน้ำแรงกว่านี้นะครับ วันนี้แค่นี้เพื่อนแต่ก็โอเคก็ยังสวยอยู่นะครับชั้นหนึ่งครับผมโอเคมาครับ น้ำลงไปเยอะเพื่อน เพราะฝนไม่ตกไง โอเคครับ จัดให้ครับชันตาเถร Waterfall ชิวๆนะเพื่อนนะ เหมือนเดิมครับรักจริง โจยูเปอร์มาถึงป้ายเพื่อนเดี๋ยวซูมมาดูเพื่อน โอเคเพื่อน เราก็จะเจอ นะครับน้ำตกชันตาเถรชั้นหนึ่ง 1 TH for ชันตาเถร Waterfall ร่วมอนุรักษ์โดยไทยมิตซุยสเปเชียลตี้เคมีคอลโอเคมาครับ เดี๋ยวซูมออกเพื่อนสวยกว่า โอเคมาครับ จัดให้เลย ชันตาเถร Waterfall ชิวๆนะเพื่อนนะ เหมือนเดิม เดี๋ยวออกซ้ายดีกว่า มาครับเพื่อน วันนี้วันหยุดโจ้ยูทูบเบอร์ อยู่บ้านไม่ได้เพื่อนผมมาให้ไวเลย รักจริงเลยเพื่อน
โอ้ยทำงาน
เป็นกำลังใจให้โจ้ยูทูบเบอร์ด้วยเพื่อน มาครับมาครับ เลาะไปเพื่อน เนี่ยชิวๆไป ขึ้นไป เลาะไปเพื่อน มาครับ ตอนนี้โจ้ยูเปอร์อยู่ที่ชั้นหนึ่งเพื่อน เนี่ยพอมีคนนะครับ สวยจริงเพื่อน ซูมให้ดูสุดๆไปเลย โอเคเพื่อนลูดลงมาครับ โอเคเพื่อนชันเถน waterfall มาครับมาครับ ชลบุรีเพื่อน น้ำตกชันเถนตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีมาครับ ล้อไปเพื่อน เดี๋ยวครับล้อไป ซูมไม่ดูเพื่อน ซูมไปใกล้ๆเลยเพื่อนน้ำขนาดไหนเพื่อน ดูเพื่อน ดูครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ พี่ครับขอฝากโจ้ยูทูบเบอร์ด้วยครับ ครับผมทำ YouTube ครับผมโจ้ยูทูบเบอร์ครับสายโอจอจานไปโทรเป็นบัคยูทูบเบอร์พี่ ขอบคุณมากครับข้างบนสวยมากพี่ขึ้นไปเลยครับชั้น4สวยมากครับ โอเคพี่ผมแนะนำเลยครับ ฝากดูโจ้ยูทูบเบอร์เลยครับสระโอจอจานไม่โทรเป็นบัคยูทูบเบอร์ความสุขบวกการท้าทายและการผจญภัย Happiness Challenge Adventure โจ้ยูทูบเบอร์ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ โอเคครับ ขึ้นมาพี่สวยจริงครับผมแนะนำเลย ครับมาครับ ล้อไปเพื่อน ชิวๆมาครับมาครับ โอเคเพื่อน จะได้เด้อเพื่อน มาครับผมซูมให้ดูเพื่อน โคตรสวยเพื่อน สุดๆไปเลย เป็นไงเพื่อนลูดลงมา สไลเดอร์ชั้นหนึ่งเพื่อน มาครับชันเถน waterfall ชั้นหนึ่งเพื่อนโอเค สุดๆโอเคครับ โอเคครับ โอเคครับเพื่อน โอ้สวยจริงเพื่อน มาครับเพื่อนพี่ผมแนะนำเลยพี่ขึ้นมาเลยครับชั้น3ชั้น4สวยมากครับผม โอเคครับสวัสดีครับโอเคครับ มาครับ รอไป ชิวๆโจยูเปอร์กลัวอะไร วันนี้ผมมี หลวงพ่อโสธรนำหน้าผมเดินนำหน้าผมทุกก้าวเพื่อน หลวงปู่ทวดระวังหลังให้ผมทุกก้าวเพื่อน ผมจะกลัวอะไรเพื่อนมั่นใจ1,000,000%เหมือนเดิมมาครับ เลาะไปเพื่อน สุดไปเลย รอน้ำเลยโจ้วอเตอร์เวย์ มาครับ เลาะไป ชิวๆไป มาครับ รอไปเพื่อน รักจริงมาครับ โจ้ยูทูปเบอร์ ลงน้ำเลย ชิวๆนะเพื่อน ชิว waterfall ผมรีบไม่ได้เพื่อนผมถือกล้องไปด้วย โอเคนะครับ รักจริงตามมาครับรักธรรมชาติตามโจ้ยูทูปเบอร์ นะครับผมขอบคุณมากครับ โอเคครับเจอเพื่อนนักท่องเที่ยวสวัสดีครับพี่ข้างบนสวยมากเลยครับ ครับผมแนะนำเลยโอ้โหสวยมากชั้น2 3 4สวยสวยทุกชั้นเลยผมแนะนำเลยพี่ มีโอกาสมาแล้วโอเคนะครับฝากดูโจ้ยูทูบเบอร์ด้วยนะครับครับผมทำ YouTube นะครับสระโอจอจานไม่โทรเป็นบักยูทูบเบอร์ขอบคุณมากครับเนี่ยอีกไม่นานเนี่ยขึ้นชั้น2แล้ว อีกประมาณ10 กว่านาทีครับผม ขอบคุณครับพี่ โอเคครับ ชิวๆนะเพื่อน รักจริงตามโจ้มานะครับ มางี้ดีกว่าเพื่อน จัดให้เลย ชิวๆเพื่อนเนี่ย เลาะไปเนี่ย โอเคนะครับ โอเคมาครับ เลาะไปเพื่อนเนี่ยดีดตัว เลาะมาทีละก้าว ต้องมั่นใจนะเพื่อนนะ ทำเล่นไปนะ กิ้งจบเลยนะเพื่อนนะผมถือกล้องไว้ด้วย โอเคเลาะไปเพื่อน จัดให้ครับกับชันเถร Waterfall วันนี้สุดทางรักชันเถรฝากดูคลิปนี้ด้วยเพื่อน โจ้ยูทูบเบอร์ รักจริงเพื่อน โคตรโคตรสวยชันเถร Waterfall มาครับ เนี่ยตอนนี้โจ้ยูทูบเบอร์อยู่ที่ ก้อนหินสลับซับซ้อน ชั้น1โอเคครับเดี๋ยวซูมให้ดูเพื่อน ซูมให้ดูเพื่อนโคตรสวย เนี่ยข้างบนยังสวยอยู่นะครับ แต่ไม่สวยมากเพื่อน เดือนที่แล้วน้ำจะเยอะกว่านี้นะครับ แต่วันนี้บอกตรงก็ยังสวยอยู่โอเคมาครับชันเถร Waterfall โอเคครับสวัสดีครับ โอเคครับ ล้อไปเพื่อนเนี่ยเดี๋ยวเหมือนเดิม เหมือนเดิมเพื่อนเนี่ยล้อไปเนี่ย step เนี้ยล้อไป เนี่ยขึ้น ก้อนหินอย่างเงี้ย step นี้มันต้องบอกชิวๆนะเพื่อนนะเกาะไปนะ มาครับนี่ล้อไปเนี่ยมีอะไรบ้างไหม เนี่ยแหลมมือตื้อๆนะเนี่ยอย่างเงี้ยเพื่อนต้องดูนะข้างในรูมีอะไรเปล่าวะอะไรเงี้ย มาครับไม่มีอะไรนี่หว่า โอเคล้อไปเนี่ย เนี่ยดีดตัวขึ้นมา เนี่ยเพื่อน ลื่นเปล่า ขานี้ดีกว่าเพื่อน เหมือนไม่ค่อยมั่นใจว่ะ โอเคเพื่อนมาจัดไป ชันเถร Waterfall นะครับ โจ้ยูทูบเบอร์ครับความสุขบวกกับการท้าทายและการผจญภัย Happiness Sharing Adventure โจ้ยูทูบเบอร์ จัดให้เลยครับกับคลิปนี้ นะครับ ติดตามเพื่อน นะครับ ผมทำเป็นสาธารณะผมไม่ได้เอาตังค์เพื่อน ผมรักจริงนะเพื่อน มาครับชันเถร Waterfall เพื่อน ฝากดูคลิปนี้ด้วยเพื่อน สุดทางรักชันเถรขอบคุณมากครับมาครับกับสุดทางรัก ชันเถรวันนี้โจ้เปอร์พาไปนะครับซีรัน Waterfall ตามผมมาครับโจ้ยูเปอร์รักจริงเพื่อนมาครับธรรมชาติสุดๆโอเคตามผมมาครับผม ล้อไปเพื่อนเนี่ย จัดให้เพื่อน โอเคตอนนี้โจ้ยูเปอร์อยู่ที่ แอ่งคอปิก้าเพื่อน เดี๋ยวผมขอนั่งแป๊บนึง เดี๋ยวดูกล้องด้วย เนี่ยตอนนี้โจ้ยูเปอร์อยู่ที่แอ่งปาปิก้า หน้าน้ำโคตรสวยเพื่อนตรงนี้ผมจะเล่าให้ฟัง เนี่ยน้ำแม่งเต็มเลยนะเต็มหน้าผาเนี่ยหน้าผาเล็กๆเนี่ย แม่งน้ำแม่งเต็มเลยนะ วันนี้ น้ำแค่นี้ก็ถือว่าโอเค ข้างบนสวยอยู่เพื่อน มาครับมาครับชันเถร Waterfall รักจริง โอเค แป๊บนึงเพื่อนผมนั่งพักแป๊บนึงนะ โอเคครับ เนี่ยผมเจอนักท่องเที่ยวเยอะเลย เนี่ยวันนี้วันอาทิตย์เพื่อนเลยคนเยอะนะครับ เนี่ยคนเยอะเลยครับผมข้างหลังเนี่ยคนเยอะนะครับ สุดๆโอเคสวัสดีครับ โอเคครับ มาครับมาครับชันเถร Waterfall ชลบุรีเพื่อน น้ำตกชันเถรตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี นะครับ โอเคมาครับเพื่อน รักจริงเพื่อน คอนเทนต์โจยูเปอร์ต้องการให้น้ำตกชันเถรเป็นที่รู้จักของคนทั่วโลกเพื่อน ชีวิตผมมีอยู่แค่นี้เพื่อนรักจริงเพื่อนจัดให้เลยครับกับชันเถร Waterfall มาครับ เนี่ยตอนนี้ผมดูกล้องอยู่ว่ามันตอนนี้คลิปตัดยัง โอเค เพราะตอนนี้ผมยังไม่ได้ชาร์จแบตโอเคเดี๋ยวขึ้นไปแป๊บนึงแล้วกันเดี๋ยวไปชาร์จแบตข้างบนหน่อย โอเคมาครับมาครับ ตามมาครับกับชันเถร Waterfall โอเคโหเจอพี่เขาเล่นน้ำพอดีสวัสดีครับพี่โอ้โหฝากดูโจ้ยูทูบเบอร์ด้วยนะครับ
คุณจอยครับคุณจอย
โอ้สุดยอด น้ำเย็นชื่นใจพี่ครับ
ชื่นใจครับแช่มาชั่วโมงแล้วครับ
โอ้โห โอ้ละโอ้โหสุดยอดแอ่งปาปิก้าพี่เนี่ยขึ้นไปข้างบนสวยมากเลยครับไหนๆมาแล้ว
เดี๋ยวเดินขึ้นไปครับ
โอเคผมขอฝากโจ้ยูทูบเบอร์ด้วยครับ
ได้ครับช่องอะไรนะครับ
สระโอจอจานไม่โทรครับสระโอจอจานไม่โทรเว้นวรรคยูทูบเบอร์
ช่องยูทูบเบอร์ครับผม
ครับผม โอเคขอบคุณมากครับพี่รักจริงนะครับขอบคุณครับ โอเคครับ มาครับมาครับขึ้นไปอีกพี่สวยครับขึ้นไปเลยครับขอโทษนะครับโอเคครับ มาครับมาครับกับชันเถร Waterfall โอเคเนี่ยผมเจอเพื่อนผมทักทายแบบนี้เพื่อนนิสัยผม โอเคครับ ล้อไปเพื่อนออกขวาไป มาครับชิวๆ โจยูทูบเบอร์ชิว Waterfall เพื่อน จัดให้ครับกับคลิปนี้ นะครับ มาครับเนี่ยล้อขวาไปเนี่ย มา ชิวๆน้ำน้อยไม่เหมือนเดือนที่แล้วเดือนที่แล้วน้ำเยอะกว่านี้ เนี่ยเดือนที่แล้วตรงนี้น้ำเต็มก้อนหินนี้เลย วันนี้มันไม่มีเลยไหมโอเคมาครับนี่ รอไป จัดให้ครับกับชันเสถียรมอเตอร์ฟอนโจยูทูบเบอร์ขอบคุณมากครับ โอเคครับ ล้อไปเนี่ย สุดๆไปเลย มาครับมาครับ ชิวๆเพื่อน รักจริง เดี๋ยวแป๊บนึงเพื่อนนะ จัดให้เลยครับกับร่องน้ำอเมซอนเพื่อน ครับร่องน้ำอเมซอนแป๊บนึงเดี๋ยวจัดให้เลย โอเคเพื่อน มาครับร่องน้ำอเมซอนเพื่อน เนี่ยคนอยู่พอดี โอเคครับ เนี่ยร่องน้ำอเมซอนเพื่อนตรงนี้หน้าน้ำ ตรงนี้หน้าน้ำนะครับเอวนะครับเล่นได้สบายครับผม โอเคมาครับ ล้อไปเพื่อน เนี่ยสไลเดอร์เหมือนเดิมเพื่อน เนี่ยตรงนี้ ก้อนหินที่อยู่ข้างร่องน้ำอเมซอนเพื่อนเนี่ยผมสไลเดอร์เหมือนเดิม ทางดีๆเนี่ยเลี้ยวขวาไปก็ ไปได้ผมไม่ไปไม่มีน้ำไม่มัน โอเคล้อไปเลยเนี่ยเพื่อนล้อไป เนี่ยสไลเดอร์เลยเพื่อนมาครับ นี่ไง นี่ไงสไลเดอร์ลงมา โอเคมาครับยิงยาวเลยเพื่อน จัดให้ ครับผมโจยูทูบเบอร์ โคตรมันเลยเพื่อน สุดๆไปเลย รักจริงเพื่อน ตามโจ้มาทุกก้าวเลยเพื่อนจัดให้ครับกับชันเสถียรวอเตอร์ฟอล โอเค โอ้โหเจอเนาะสวัสดีครับ โอเคขึ้นไปเลยครับหนูข้างบนสวยมากปะ หนูขึ้นไปถึงชั้นไหนมา เนี่ยข้างบนเนี่ยชั้นสองเลยอีกหน่อยเดียวชั้นสอง ไปเล่นน้ำไปเล่นน้ำชั้นสองสวย เนี่ยข้างบนอีกหน่อยอีกประมาณ10 นาทีเองปะ เนี่ยอีก10 นาทีเองปะสวยสวยจริงปะโอเคนะ โอเคครับมาครับ แนะนำน้อง ผมไปมาหมดแล้วเพื่อน ผมไปทุกมุมแล้วเพื่อนฉันเห็นมอลฟอนผมเลยแนะนำเขาครับผม โอเคเจอคนหลายคนนะครับสวัสดีครับโอเคครับ รอไป จัดให้เลย วันนี้วันหยุดโจ้ยูทูบเบอร์ผมอยู่บ้านได้ไงเพื่อน ชีวิตผมก็มีอยู่แค่นี้ วันหยุดโจ้ยูทูบเบอร์ไง อยู่บ้านได้ไงเพื่อน ความสุขโจ้ยูทูบเบอร์ไง <coughs> ผมอยากถ่ายทอดความสวยงามให้เพื่อนดูเรื่อง ถูกต้องไหมครับเอ้ยแม่งลื่นโอ้โหโอ้โหเพื่อนผมลื่นว่ะ โอ้โหจบเลยอย่างงี้แล้วก็นานเนี้ยเพื่อนระวังนะเนี่ยตะไคร่เห็นป่ะเพื่อน โอ้โหจบเลยเมื่อกี้ผมลื่นเกือบล้มเลยเพื่อน โอ้โหผมเหมือนเตือนผมแล้วนะผมต้องระวังเพื่อนนะ โอเคเพื่อนมาเที่ยวแบบนี้ชิวๆนะ ครับ รักจริงมาครับชลบุรีเพื่อน ชันเสนวอเตอร์ฟอล โอ้โห โอเคเพื่อนเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวแป๊บนึงผมเจอ ครับหน้าผาเอเวนเจอร์เพื่อน เนี่ยผมเจอเพื่อนนักท่องเที่ยวขึ้นไป มาครับมาครับหน้าผาเอเวนเจอร์ วันนี้หน้าผาเอเวนเจอร์ไม่มีน้ำเลยเพื่อน โอเคครับมาครับ ล้อไปเพื่อน คนรักธรรมชาติตามโจ้มาเลยเพื่อน มันทุกก้าว ครับ step มันทุกก้าวโจ้ยูทูบเบอร์มาครับ โอ้ แป๊บนึงนะเพื่อน ผมดูคลิปนี้คลิปจะตัดแล้วเพื่อน โอเคนะเพื่อนนะเดี๋ยวแป๊บนึงเพื่อนผมดูคลิปก่อนคลิปตัดแล้ว โอเค เนี่ยเพื่อน เนี่ยหน้าผา เอเวนเจอร์แม่งไม่มีน้ำทั้งหยดเลยเพื่อนดู เห็นปะ ไม่มีน้ำทั้งหยดเลยเพื่อน โอเคนะเพื่อนนะ เนี่ยคนกำลังขึ้นไป เนี่ยล้อขวาไปโจยูเปอร์ไม่ไปนะครับเดี๋ยวโจยูเปอร์ลุย หน้าผาเอเวนเจอร์เหมือนเดิมโอเคข้างหลังมีใครปะ ข้างหลัง ไม่มีใครมาเลยโอเคไม่เป็นไร รักจริงเพื่อนตามโจมาทุกก้าวครับรักจริงมาครับ โจยูเปอร์ความสุขบวกการท้าทายและการผจญภัย Happiness Challenge Adventure โจยูเปอร์มาครับจัดให้เลยครับกับสี่หลัน Waterfall ครับคลิปนี้ครับ ครับผม สุดทางรักชันเถรนะครับ ฝากดูคลิปนี้เพื่อนสุดทางรักชันเถรมาครับมาครับกับโจยูเปอร์ขอบคุณมากครับต่อไปเพื่อน รักจริง โอเคคลิปไปตัดนะ โอเคคลิปใกล้ตัดแล้วเพื่อน มาครับมาครับเดี๋ยวผมนั่งพักแป๊บนึงนะ ชิวๆไปเดี๋ยวผมจะชาร์จแบตด้วยเพื่อน แบตตอนนี้เหลือขีดเดียวนะครับ โอเคมาครับมาครับกับเชอร์เทน Waterfall โอเครักจริงเพื่อน ตามโจ้ยูเปอร์มาทุกก้าวเลยเพื่อน สวยจริงเพื่อนชันเถ